โอเค
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มารีวิวปืนนะครับ ปืนทำมาจากไม้แล้วก็ท่อ LCB นะครับ
โอ้ใครทำให้ล่ะครับ
พ่อครับ
อาของอาคุณพ่อคุณพ่อชื่ออะไร
ชื่อว่าคุณบุญชุ่ม
เออตอนนี้นะครับไหนลองรีวิวหน่อยว่าปืนนี้ทำมาจากอะไรบ้าง
ไม้แล้วก็ท่อ LCB
อ๋อเป็นไม้ใช่ไหมเนี่ยผลิตเองด้วย DIY เลยใช่ไหมครับ
นี่คือกล้องส่องแบบนี้ส่องแล้วก็ยิงเดี๋ยวผมสอนยิงนะครับ
มีกล้องส่องด้วยอ๋อ ได้ครับ
นี่ เอาแบบนี้แล้วก็ส่องแบบนี้แล้วก็ยิงไปเลย
โอ้ส่องแล้วก็ยิงเลยโอเค
ใช่ มาจุกลูกกระสุนได้10 นัด
เหรอโหทำมาจาก DIY
ทำมาจาก DIY
ไม่ต้องเสียเงินซื้อเลยเหรอเนี่ย
เลย ไม่ต้องเสียเงินซื้อ
โอ้โห
แล้วก็ ถ้าเกิดเราซื้อมันจะไม่รักโลก
อ๋ออันนี้คือเป็นของเล่นรักโลกใช่ไหม
ใช่
โอ้โห ไหนโชว์หน่อยโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อย โอ้คุณพ่อหนุ่มเก่งมากเลยอ่ะดูนะคอยดูนะ อันนี้เป็นท่อ PVC
โอเคแต่เดี๋ยว
แล้วก็ใช้ไม
พ้รุ่งนี้ผมมารีวิวปืนตัวเก่าให้ผมให้ เพื่อนๆดูนะครับ
ปืนตัวเก่าเป็นไงบ้าง
ปืนตัวเก่ามันจะเป็นลูกซองครับ
อ๋อเป็นลูกซอง
แล้วก็มีกาวติด
อ๋อ อันนี้เป็นปืนอะไรครับ
ปืนสไนเปอร์
โอ้โห ชอบไหมครับ
นี่ชอบครับ
ชอบ ชอบมากเลยไหม
ชอบเลย
เออคุณพ่อหนูชอบทำให้คุณพ่อที่เป็นคุณอาใช่ไหม
ใช่
โอ้โหมันสวยมากเลยไหนขอดูหน่อยดูสิดูใกล้ๆโอ้โห ผลิตปืนจาก DIY เลยโอ้โห ชอบมากเลยสิ่งรักสิ่งแวดล้อมเนี่ยเอางี้นะครับ ไปดูนะโอ้โห โอ้ปืนด้ามปืนก็ทำมาจากไม้
แม่ หนูอยากให้แม่เอาไปลง
ครับ
YouTube อ่ะ
อ๋อได้สิบอกเพื่อนๆสิว่าถ้าเราประดิษฐ์ของเล่นเองเราไม่ต้องเสียเงินด้วยใช่ไหม
เหมือนไอ้แกะไอ้อะไรนะ
ไอ้อะไร
ไอ้แกะ
ไอ้แกะ
แล้วก็อะไรต่อไปนะ
ชื่ออะไร
ที่ แม่เคยเล่าไว้อ่ะ
อ๋อ นั่นแหละเออชื่ออะไรนะ
ไอ้แกะไอ้แกะไอ้แกะ
ไอ้แกะไอ้แกะใช่ไหมแกะเออผลิตปืนเล่นเอง
ไอ้แกะ ใช่แบบนี้ไง
พ่อเออใช่อ่ะปืนสวยไหมคะเพื่อนๆ